Your destination is on the right.
สวัสดีครับ รอนานเลย อยู่อยู่ไกลมาก <laughs> โอเคได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ
Airport Link เนาะ โอเคเริ่มต้น ได้ครับ ปึ๊บขึ้นได้ไหม <laughs> ได้เลยจ้ะ ได้ครับ ครับสามสิบห้าบาทนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับผม ครับมาดูวิธีการวิ่งแอป Indriver Win นะแบบมอเตอร์ไซค์นะครับเมื่อเรากดรับงานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็มาถึงยังสถานที่ที่ลูกค้ารออยู่นะฮะก็อัปเดตสถานะเป็น มาถึงสถานที่นะฮะแล้วก็กดเริ่มเดินทางแล้วก็ออกเดินทาง ไปส่งผู้โดยสารได้เลยนะครับแอป Indriver นะฮะ จะเป็นลักษณะเหมือนวินมอเตอร์ไซค์นะฮะก็คือสามารถวิ่งรับส่งผู้โดยสารได้นะฮะก็มีทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รถส่งของก็มีนะฮะก็แอปเดียวครบทุกบริการนะฮะมีทั้งขนส่งข้ามจังหวัดด้วยนะฮะ ก็เมื่อมาถึงสถานีปลายทางนะฮะก็กดสิ้นสุดนะฮะแล้วก็ รับเงินจากลูกค้านะฮะก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายนิดเดียวนะก็ต้องระมัดระวัง เรื่องมารยาทแล้วก็การพูดการจาที่ ไพเราะ เสนาะหูนิดนึงนะฮะ กิริยามารยาทก็ต้องเรียบร้อยนะครับ เรามาดูแอป Indriver กันคร่าวๆนะฮะ แอป Indriver นะครับมีทั้งแบบมอเตอร์ไซค์แท็กซี่แล้วก็รถขนส่ง สินค้านะครับก็คือเป็นแอปที่ ครอบคลุมนะฮะ หลายบริการนะครับมาดูแอป หน้าตา ก็เป็นแบบนี้นะฮะ มาดูฝั่งซ้ายนะจะมีขีดสามขีดนะครับจิ้มเข้าไปก็จะมี ชื่อของเรานะฮะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เมืองบัญชีของฉัน ระหว่างเมืองรถบรรทุกอันนี้มาใหม่นะครับแล้วก็ ความปลอดภัยการตั้งค่า ความช่วยเหลือนะการสนับสนุนการลงทะเบียนออนไลน์นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ แอปนี้ดีนะฮะคือสามารถเป็นทั้งแอปคนขับแล้วก็แอปผู้โดยสารได้เลย นะฮะ โอเคมาดู หน้าตา ด้านบนเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราจะ กดสลับไปเป็นผู้โดยสารก็สามารถจิ้มตรงปุ่มเขียวๆนี่ได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูด้านบนนะฮะที่มีชื่อจิ้มเข้าไปมีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีบัญชีของฉันนะฮะแล้วก็รูปรถมอเตอร์ไซค์นะฮะการเดินทางข้ามจังหวัด การขนส่งสินค้านะฮะ อ่าก็จะมีให้เลือกนะครับ เป็นแอปเดียวที่บริการจบเกือบทุกบริการนะฮะอ่าอันนี้คือ หน้าตาของการขนส่งสินค้าใช้รถปิกอัพอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้การเดินทางข้ามจังหวัดนะฮะก็ใช้รถแท็กซี่อะไรก็ได้นะฮะ ทีนี้มาดูตรงเมืองนะฮะก็คือสามารถใช้บริการได้ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะฮะ แล้วก็ปุ่มด้านบนนี้เป็นปุ่มออนไลน์และออฟไลน์นะครับ แล้วก็บัญชีของฉันนะฮะ เอ่อจะหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ระหว่างเมืองระหว่างเมืองก็จะเป็นรถแท็กซี่นะฮะลูกค้าก็จะใช้บริการเรียกมาต่อต่อรองราคากันนะฮะ รถบรรทุกใหม่นะฮะก็คืออันนี้เป็นรถ ที่เรียกบริการขนส่งสินค้านะฮะ ย้ายหงย้ายห้องนะฮะได้หมดนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะฮะก็ให้ขนของที่ ซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะไปอำเภอบางละมุงชลบุรีนะฮะก็ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ความปลอดภัยอันนี้ก็มีเบอร์โทรฉุกเฉินต่างๆนะฮะก็มีทั้งตำรวจแล้วก็ กู้ภัยนะฮะ แล้วก็การตั้งค่านะครับก็มีการตั้งค่าต่างๆมีเบอร์โทรศัพท์นะฮะการแจ้งเตือนภาษา นะฮะรูปแบบ และระหว่าง และหน่วยการระยะทางนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงกิโลเมตรนะฮะ โหมดกลางคืนนะครับก็คือตั้งหน้าจอนะครับก็ ให้หน้าจอมันมืดหรือว่าหน้าจอสว่างเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยก็คือถ้าถ้า ให้เป็นโหมดธรรมดาก็จะเป็นหน้าจอสีขาวๆอย่างนี้แล้วกันเปิดการใช้งานหน้าจอมืดก็จะเป็นอย่างนี้นะประหยัดแบตด้วยนะครับ การนำทางนะครับคือ ใช้ Google Map นะฮะ แล้วก็ เกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะเราจะแจ้งเวอร์ชันนะครับ กฎการให้บริการข้อกำหนดและเงื่อนไขนโยบายส่วนตัวใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตก็คือน่าจะเป็นใบอนุญาตขับขี่นะฮะ ที่เราอ๋อไม่ใช่ใบอนุญาตอ่าแอปนะฮะเพราะ Indriver นี่น่าจะมีใช้เกือบทั่วโลกนะฮะ โอเคจุดสามจุดจบแล้วนะฮะมาดูตรงการตั้งค่านะฮะ ก็มีจัดเรียงนะฮะจัดเรียงอันนี้ผมยังไม่เข้าใจว่า ใช้ ในแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็มุมมองกระทัดรัด นะ มุมมองกระทัดรัด การเตือนด้วยเสียงโหมดกลางคืน นะฮะ สายโซ่ คำขอนะฮะ ปุ่มขอระหว่างทางนะฮะแล้วก็ตัวนำทางอย่างที่เราเข้าไปดูเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาดู ด้านล่างนะครับก็จะมีคำขอเรียกรถ นะแล้วก็รายได้ของฉันนะฮะ เนี่ยก็แสดง แบบนี้ จะ ตัวแสดงล่าสุดจะอยู่ด้านบนนะครับ อันดับคะแนนอ่า มีหนึ่งรีวิวด้วย ไม่ไม่โชว์นะฮะก็น่าจะตั้งค่าเหมือนไม่ให้โชว์นะฮะ โอเคมาดูหน้าแรกอันนี้คำขอระหว่างทางนะ คือเหมือนประมาณว่าตั้งจุดหมายปลายทางว่า ให้ไปไหนนะปลายทางเราไปไหนก็ระหว่างทางก็สามารถรับได้นั่นเองนะครับผมโอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ Indriver นะฮะ ที่ บี เจ แอล Motorbike นะฮะเป็นศูนย์บริการ ทั้งศูนย์ซ่อมนะครับแล้วก็ ขายครบวงจรนะฮะรถซูซูกิ โดยเฉพาะเลยนะฮะเดี๋ยวระหว่างรอ service รถนะฮะเดี๋ยว เราเข้าไปดูรถกันดีกว่าว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับผม ถ้าเกิดว่าพวกพี่พวกไรเดอร์มาซื้อเนี่ย
ค่ะ
จะมีสิทธิพิเศษอะไรไหม
อ่าโอเคได้เลยถ้าถ้าเป็นพี่ไรเดอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นของเอ่อสำนักไหนหรือเป็นถ้าเป็น LINE MAN หรือมาจากเพจผู้ขับ LINE MAN นะคะเอ่อทางร้าน บี เจ แอล Motorbike นะคะมีสิทธิพิเศษให้คือมาออกรถกับที่ร้านนะคะเป็นโปรโมชั่นเลยนะสำหรับการผ่อนนะคะเราจะมี gift voucher ให้นะคะ สองพัน และเอ่อจะมีคูปองเปลี่ยนบัตรเอ่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีทั้งหมดนะคะสามระยะให้กับพวกพี่ๆไรเดอร์เลยค่ะ
โอเคครับผมก็อย่าลืมมาบอกว่ามาจากกลุ่มกูขับไลน์แมนนะฮะหรือว่ากลุ่ม
ใช่ค่ะใช่
Messenger นะฮะหรือว่าช่อง
ใช่ค่ะ
YouTube YouTube นะครับก็มาแจ้งเขานะฮะก็อย่าลืมครับฝากร้าน
ใช่
บี เจ แอล Motorbike ด้วยครับ
ใช่ค่ะค่ะของเรานะคะร้าน บี เจ แอล Motorbike มีทั้งหมดสามสาขานะคะตรงร้านที่นี่นะคะจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่จะอยู่เส้นประชาราษฎร์สายหนึ่งนะคะใกล้กับซอยวัดประดู่นะคะหรือว่าเอ่อประชาราษฎร์ซอยสิบอีกร้านหนึ่งนะคะจะอยู่ติดแยกบางโพนะคะอีกร้านหนึ่งจะอยู่ตรงสาขาบางซ่อนนะคะจะอยู่ตรงตลาดบางซ่อนเลยค่ะ ของเราครบวงจรค่ะซื้อรถกับเราสบายใจได้เลย
มีอะไรบ้างครับมีขายแล้วก็ซ่อมอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีเอ่อมีขายรถ มีบริการด้าน service มีอะไรครบวงจรเลยค่ะ ต่อภาษีทะเบียนพรบได้หมดเลยค่ะ
อ๋อบริการครบวงจรโอเคขอบคุณเซลล์มากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ